แก้วปลา พังหมดเลย เสายี่โต๊ะอะไร ได้อย่างมื่นกว่าบาทได้ ต่อคงต่อแก้กันกว่าเป๊ะมองข้าวเลยครับไปรู้กันเลย ครับเมื่อคืนคือเวลาประมาณ ตี 4ตอนหัวรุ่งนะครับเห็นมีผู้หญิง ได้ข่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับขี่รถ เวียนไปเวียนมานะแถวนี้นะครับแล้วก็ไปเคาะประตูทุกบ้านเลย แล้วก็ได้มาพังร้านนะครับพังร้านผมที่อยู่ไอ้ข้างๆกับนัมเบอร์วันครับพังร้านหมดเลยแล้วก็ร้านพี่สาว2ร้าน นะครับ แล้วก็
อ่า
ตอนนี้นะครับตำรวจก็ได้ควบคุมตัวไว้แต่ผมว่าก็น่าจะควบคุมได้ไม่นานเพราะว่าเป็นคนบ้าแล้วก็ ไม่อยากนะครับให้ไปตามกับร้านอื่นต่อนะครับ ก็
แล้วร้านนี้เปิดได้กี่วันเลย
และวันเดียวครับ
แล้วก็
เปิดเมื่อคืนเมื่อคืนพังตอนเช้าครับ เปิดได้เมื่อคืนพังตอนเช้า
อืม ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมื่นกว่าครับเพราะว่าผมเพิ่งลงทุนพวกกระจกพวกตู้อะไรต่างๆหม้อหุงข้าวก็เพิ่งซื้อมาใหม่หมดเลยครับลงทุนใหม่หมดเลยช่วงโควิดก็บอกว่าจะขายข้าวอะไรอย่างเนี้ยพอ เลี้ยงชีพนะแล้วมาเจอไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ปั๊บเนี่ยไปไม่ถูกนะครับตอนนี้ไปไม่ถูก
ตอนที่เรามาเห็น คนร้าย ทางร้านเราเนี่ยเขาได้พูดคุย เราได้พูดคุยกับเขาว่าไงบ้าง
ก็เบื้องต้นก็พูดคุยบอกว่าผมถามว่าแล้วใครมาปังร้านเขาบอกว่าเขาเองเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่ number one ว่าเป็นเจ้าของ number one แล้วก็ร้านผมมาเปิดขีดแล้วก็ แกบอกแกทำเองตอนผมมาเจอก็แกเก็บต้นไม้เก็บอะไรของแกไม่รู้ นะเก็บแล้วก็มาตั้งตั้งตั้ง นะครับ